สวัสดีทุกคนครับ อยู่ในไลฟ์สดของ 300 Garagelife Showroom ครับ วันนี้ Black Friday ก็มา Motor Expo ก็มีนะฮะ ศุกร์สิ้นเดือนก็ใช่ จะสิ้นปีก็มา แต่ก็มาเหอะ 300 Garage สู้ทุกเทศกาลอยู่แล้วครับ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มไลฟ์ 300 Garagelife Showroom บอกแบบนี้ครับ เปิดรับสมัครเซลล์ทีมออนไลน์ เปิดรับสมัครเซลล์ประจำโชว์รูมนะฮะ เปิดรับซื้อรถยนต์มือสองทั่วประเทศไทย รับทุกแบบทุกรุ่นทุกสไตล์ทุกแบบนะฮะ รถสปอร์ต รถเปิดประทุน รถพรีเมียม รถซุปเปอร์คาร์ รถตู้ MPV รถรับซื้อหมด ส่งมา รับซื้อไม่อั้นนะฮะอ่ะอย่าให้เสียเวลาครับมาเลยฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อย่าให้เสียเวลาครับ อย่าให้เสียเวลา เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนฮะ ต้องบอกกับเพื่อนแบบนี้ฮะ บอกเพื่อนๆแบบนี้ครับ ที่นี่ไม่ใช่ Rest Area ครับ ที่นี่ 300 Garagelife Showroom ครับ ไงมันมาเป็นรถสปอร์ตแบบนี้เต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ครับ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าเดือดทุกคัน วันนี้เราจะจัดให้ครับ สำหรับโปรพิเศษของ 300 Garagelife Showroom มีเพียงคันเดียวเท่านั้น พลิกแผ่นดินหาก็ไม่มี ไม่มีใครกล้าขายราคานี้ ใครอยากจะได้แบบโหดๆเราให้1คัน Mazda RX8 สีขาวเดิมสีแดงกับขาว รถจดประกอบเข้าไฟแนนซ์ได้ 300,000 ผมขายเงินสด ราคาคันนี้คันเดียวย้ำนะฮะ ตามสภาพแบบนี้เลย เอาไปเก็บงานเอาเอง ขายราคาที่ไม่เคยมีใครขายในประเทศไทย และมีรถจริงโอนขนส่งได้เลย 399,999 บาท รถมีทะเบียนนะฮะ ดูได้ เปิดประตูดูได้ ไม่ได้ขี้เหร่ 399,000 บาทกับ Mazda RX8 รถมีเล่มทะเบียนโอนขนส่งได้เลย ขายเงินสดตามสภาพไม่ลดสักบาท โทรมาต่อไม่ขาย ซื้อจัดไฟแนนซ์เพิ่ม 50,000 ซื้อจัดไฟแนนซ์เพิ่ม 50,000 ขับ RX8 ในราคา 399,000 บาท มีเพียงคันเดียวเท่านั้น ใครอยากได้ CF เลยฮะ นะฮะ ผมบอกเลยว่าในไลฟ์สดนี้อาจจะยังไม่จบ แต่ถ้าตัดคลิปนี้ออกไปแล้ว เรียบร้อยนะจ๊ะ อ่ะ คันต่อไปฮะ Black Friday ใช่ไหม วันนี้เรามี RX8 มาเป็นฝูง คันนี้รถจดประกอบ ชุดแต่ง Mazda Speed รถเดิมสีขาวกับสีฟ้า RE นะฮะ คันนี้ฝาหน้า RE กันชนหน้าไม่กันชนหน้า Mazda Speed เครื่องเสียงติดที่ร้าน Overhaul มา 200,000 กว่าบาท คันนี้รถจดประกอบ ราคาเงินสด ต้องบอกแบบนี้ว่าเราเปิด 499,999 บาท ซื้อเงินสดลด เหลือ 4499999 ลด 50,000 เลย จัดไฟแนนซ์ขอเพิ่ม 50,000 449,999 บาทครับ ให้สภาพนี้เลยขายตามสภาพ 449,999 บาท นะฮะ กล้าถามว่า i8 ผมขายราคาดีสุดไม่ถอดของสักชิ้น ไม่ถอดของสักชิ้น เครื่องเสียง 200,000 กว่าจัดเต็มให้หมด นะฮะเปิดฝาท้ายหน่อยทีมงานเปิดฝาท้ายหน่อยฮะ นะทีมงานมารอ support ผมด้วยนะครับไม่ใช่รอแต่ยอดอย่างเดียวนะฮะ คันนี้ 449,999 บาทไม่ลดสักบาทกูลดแล้ว นะฮะ ตึงๆดูเครื่องเสียง Prism Hertz นะฮะ ชุดเต็ม sub เต็มกราฟ ราคา 449,999 บาท RX-8 ผมขายราคาเดือดที่สุดในประเทศไทย ยังไม่พอ มา RX-8 รถแท้ รถแท้แบบ 32 สีแดงแท้เดิมๆ ชุดแต่งรอบคันฝาหน้า RE คันนี้ ราคาซันรูฟด้วย 499,999 บาท ซื้อเงินสดเอาไป 469,999 บาทครับ เครื่องเสียงแสนกว่า คันนี้ตู้หลังอย่างสวย ตู้หลังอย่างสวย 469,999 บาทฮะ แชร์ไปหน่อย กับฝูง RX-8 ฮะ สุดท้ายนี้มาสรุป 3 คันนี้กันก่อนมา สำหรับใครอยากที่ได้ Mazda RX-8 ที่ราคาเดือดที่สุดในแคมเปญ Black Friday แบบ 300 Garagelife Showroom ครับ คันแรก Mazda RX-8 Minor Mazda RX-8 ตัวก่อน Minor Change ตัวแรก รถจดประกอบเดิมสีแดงทำสีขาว ราคาขายเงินสดเท่านั้น 399,999 บาท โอนขนส่งได้เลย หรือจัดไฟแนนซ์ขอเพิ่ม 50,000 คันที่ 2 ครับ Mazda RX-8 สีฟ้าเดิมขาวพ่นฟ้า ใส่ชุดแต่ง Mazda Speed ฝา RE เครื่องเสียง 200,000 กว่าที่ทำร้าน Overhaul มา คันนี้ผมขายอยู่ 499,999 บาท แต่ถ้าซื้อเงินสดเอาไป 449,999 บาทครับ คันสุดท้าย คันที่ 3 ครับ Mazda RX-8 รถแท้แบบ 32 ราคาซันรูฟชุดแต่งรอบคันฝาหน้า RE เครื่องเสียงแสนกว่า 499,999 บาท ซื้อเงินสดเหลือ 469,999 บาท หมดแล้วหมดเลยครับ ราคานี้ไม่มีลดแล้วนะฮะ มึงไปหาทั่วประเทศก็ไม่มีแล้ว ราคานี้โอนขนส่งได้ทั้งหมด 3 คัน จัดไป มาฝั่งนี้ฮะ มาด้า X8 อีก 2 คัน 2 ลำนี้เราแยกจาก 3 คันนั้นเพราะอะไรฮะ 2 คันนี้คือ Minor Change คันขวาไมล์แสนกว่าโล คันซ้ายไมล์50,000กว่ากิโล คันขวาครับ เราเปิดอยู่เท่าไหร่ฮะ699หรือ6เท่าไหร่ 699,000 บาทครับ 699,000 บาท วันนี้ถ้าคุณจะซื้อคันนี้ Minor Change Minor Change ผมทำราคาไม่รวมเลขทะเบียน 799 ไม่รวมเลขทะเบียน 799 รถเป็น สีขาวเบาะแดง นะฮะ สีขาวเบาะแดง นี่เป็นไง service อู่พี่กาก้ามาเรียบร้อยแล้ว เอาไปนะฮะ เอาไปเลย เอาไป 599,999 บาท มาได้ 8 รถแท้ทะเบียน 32 ล้อแม็กโวกแท้นะ 599,999 บาท นะฮะ คันนี้ฮะ ด้านซ้ายครับ ราคาจาก 899 ลูกค้าจองแล้ว แต่เมื่อวานบอกว่ายกเลิก ไม่พร้อม ไม่เป็นไร ผมขอลงขายครับ จาก 899 ผมขายในราคาวันนี้นะฮะ วันนี้วันเดียว วันนี้วันเดียว คันนี้เราจะขายให้ในราคาที่ คุณไปพลิกแผ่นดินหารถสภาพแบบนี้หาไม่ได้ 50,000 กิโลรถมือเดียว รถสวยจัด เอาไป 747 747 747 747 ครับ Mazda RX-8 คันนี้ฮะ นะฮะ ทิ้งเอางี้แอดมินครับ มึง add เบอร์ไปหาทักไปหาเขา นะฮะ หรือโทรเข้าเบอร์ 0852504444 ย้ำอีกหนึ่งรอบครับ 0852504444 Line Official Showroom @310 ครับ ผมบอกเลยโคตรเดือดไม่อยากพูดเยอะนะฮะ มาคันต่อไปนิสสัน Q3 ครับ หลายๆคนอยากจะถวิลหาครอบครองมันครับ วันนี้เราจัดให้ครับ Q3 ต่างกับ Q2 อย่างไร Q3 3 แถว Q2 2 แถว ราคาตลาด 500,000 กว่า 400,000 กว่า 500,000 กว่าครับ วันนี้ 300 กาลาดครับนำเสนอนิสสัน Q3 ตัวรถสีฟ้าแท้ รถ service เก็บงานมาแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวล้อแม็กไปล้อแม็กหมีนะครับ แต่รถเนี่ยเราได้จากลูกค้าเดิมๆแบบนี้ เราขายตามสภาพนี้ครับ จากราคาปกติ 419,999 บาทนะฮะเราจะทำโปรฮะในราคาสุดพิเศษครับขายเงินสดเท่านั้น414 414ครับ นะฮะ414 414ครับ คิว3โอนขนส่งได้ไม่รวมทะเบียน2882ครับ 414,414 บาท คนดูเยอะป่ะ
120
นะฮะ
มี70 กว่า
โคตรเดือดผมบอกเลยว่าราคานี้ไปเปิดเว็บ ที่มันลงขายที่สันคิ้วสภาพแบบนี้ก็ขาย 400,000 ปลาย 500,000 ผมขาย 414,414 บาท นะฮะ นี่แค่ล็อตแรกนะ ล็อตแรกเราจัดเดือดแบบนี้แล้ว GR 86ครับ 2,190,000 บาท เราโปรโมชั่นไปเท่าไหร่นะ219นะฮะเรามีสีฟ้าสีแดงเหลืออีกมาด่วนนะฮะแล้วตอนนี้เรามี Nissan MX-5 ND 990S อีกราคา 2,090,000 บาทนะฮะสามารถสั่งจองได้นะฮะ โตต้าเวลไฟเพิ่งเข้าใหม่ไม่รวมทะเบียน13เอาราคาไป 1,599,000 บาทครับ สีขาวไมล์แสนกว่าโลเบาะ VIP กลางไฮบริดชุดแต่ง LX โหมดแท้รอบคัน นะฮะคันนี้เบาะ VIP กลางนะฮะ เฟี้ยวไหม นะฮะราคา 1,599,000 บาทครับ ใครอยากได้รถครอบครัวก็มา จัดให้ฮะ มาครับ เรามาพูดถึงเรื่องรถโตโยต้าอัลพาร์ดกันดีกว่า New Alphard ครับ ราคาเริ่มต้นสำหรับ New Alphard สีขาว ไฮบริดขับ 2 ราคา 3,899,000 บาทครับ warranty 100,000 โล 50,000 warranty 100,000 โล 5 ปี ซ่อมศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทย warranty 50,000 กิโล ในเรื่องของ maintenance นะฮะ 50,000 กิโลไม่มีค่าใช้จ่ายเลย สักบาทครับ ประกันภัยจัดโอนครบหมดนะครับ 3,899,000 บาทนะฮะ แล้วก็ในเวลไฟตอนนี้เรามีสีดำเบาะดำหลายคัน ราคา เอาเป็นว่าอยากได้เวลไฟให้หาเรา เราดีที่สุดแน่นอนในเรื่องของของแถมบอกเลยงี้ว่า เรารวมค่าใช้จ่ายให้คุณหมดแล้ว ไม่ได้บอกเปิดราคาถูกแล้วมา add on option เพิ่ม และบอกว่าเก็บค่าประกัน เก็บค่าจัด เก็บค่าโอน เก็บนู่น เก็บนี่ เก็บนี่ เก็บนู่น เก็บนู่น เก็บนู่นเก็บนี่ แล้วบวกแล้วเท่าเราอะแล้ว warranty เรากล้าพูดว่า warranty ของเรามีมูลค่าที่ประเมินค่าไม่ได้ เพราะเราเป็นเจ้าเดียวที่ทำได้นะฮะรวมไปถึงค่า maintenance 50,000 กิโลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายของเราก็ทำแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะใครที่อยากจะได้รถตู้เอาผาดเวลไฟติดต่อมาเลยนะฮะ ไปกันต่อครับเรายังมีในเรื่องของนี่ E 250 ล้าน19 Maserati 399 GR Yaris 2499 MRS 959 959 ครับ เราไปดูนี่ครับ FT86 FT86 เดิมๆ TRD ครับคันนี้ราคา 1,290,000 บาทนะฮะเราจะไปแบบเร็วๆแล้วกันวันนี้รถไหนที่เราเคยไลฟ์แล้วอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าง S15 คันนี้ L Package ครับก็มา เรายังไม่มีคลิปสั้นกับคันนี้เลย รถคันนี้ครับ Nissan S15 Spec R Restore ทั้งคันเปลี่ยนคิ้วยางใหม่หมดนะฮะสีเป็นสีแดงแท้จากโรงงานรถทะเบียนแท้แบบประมูลกงสุลนะครับคันนี้จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ service maintenance มาครบหมดแล้วคันนี้ผมขายในราคา 1,999,000 บาทครับซื้อเงินสดราคาต่อรองได้ขายได้ขายเลยนะฮะคันนี้สวยๆกับ Nissan S15 Spec R ครับนะฮะคันนี้ Panamera 2499 Panamera S นะฮะ เราไปดูข้างนอกมีอะไรอ่ะ Step Wagon 1899 EHEV นะฮะ300 ZX ครับ 300 ZX 1,599,000 บาท นะครับ Honda Prelude H22A VV1 ครับ 599,000 บาทครับ นะฮะ R8 รถส่วนตัวผมเอง จาก 599 ลดเหลือ 5,555,000 บาทครับแต่ถ้าใครอยากได้ราคาไหนโทรคุยกันนะขายได้ขายรถส่วนตัวผมเองไม่รวมเลขทะเบียน49นะครับขายได้ขายคันนี้ทำมาหมดแล้วทุกอย่างที่ทำเปลี่ยนหมดทุกอย่างแล้วเหมือนใหม่ป้ายแดงผมเพิ่งขับไปพัทยามาขูรถเนียนกิฟนะฮะต้องบอกแบบนี้ครับ แล้วก็เบลเล่ครับ299นะครับเซริก้าตากลม สีม่วงแท้499 E46 เปิดประทุน1,490,000มินิขายแล้วนะฮะมินิขายแล้วเอาผาดนะฮะ3899เริ่มราคาเริ่มต้นนะครับ เราไปข้างนอกไหมข้างนอกมีรถอะไรอีกไหม หลายๆคนถาม S 2000 ขายไหมขายครับขาย8 ล้านบาท รวมเลขทะเบียน48นี่ S 2000 ผมขาย8 ล้านบาทเลขพร้อมเลขทะเบียน48นะฮะ แล้วก็ Boxster 399 ครับ Noah 2399 มา นี่ดีกว่า เราเพิ่งได้คันนี้มาสำหรับใครที่อยากได้รถราคา Honda Accord ครับรถ turn มาครับ รถ turn มา แต่คุณรู้ไหมว่าผมซ่อมไป 50,000 แล้ว เครื่องเกียร์ช่วงล่างทั้งเครื่องทั้งเกียร์ผมเปลี่ยนใหม่หมดใครอยากได้คันนี้นะเดี๋ยวผมเก็บสีเปลี่ยนยางใหม่หุ้มเบาะใหม่อะไรใหม่ผมขาย199,000 199,000แต่คุณได้เหมือนรถใหม่เลยไฟโน่งไฟหน้าเปลี่ยนเลนให้ใหม่หมดเก็บสีขัดสีเคลือบแก้วทำสีก็ 20,000 แล้วเย็บภายในอีกอะเปลี่ยนกระจกมองข้างให้อีกอะเก็บงานให้หมดออกไป199,000ไป ยางใหม่4เส้นทำให้หมดครับ นะฮะ รถเดี๋ยวทำให้ใหม่หมด มีบินหมดทุกอันนะ ช่วงล่างเพิ่งทำไป 20,000 เครื่องทำไป 20,000 กว่าเบ็ดเสร็จ 50,000 เก็บสีอีก 20,000 ยางล้ออีกนะฮะเราทำให้ใหม่หมดเลยสำหรับ Honda Accord 3.0 Sunroof คันนี้ราคาตลาดแสนกลางๆถึง 200,000 เน่าๆก็คันไม่ถึงแสนก็มีแต่คันนี้นี่ ผมจัดทรงลงล้อจัดทรงให้หมดทำให้เหมือนรถใหม่ restore นะฮะเกือบหมดเบาะเครื่องเกียร์ช่วงล่างทำใหม่หมด ยางล้อแม็กขัดสีเคลือบแก้วแล้วก็เก็บสี นะฮะเปลี่ยนอะไหล่ที่แตกเบ็ดเสร็จผมขาย1 ล้านไอ้199,000 บาท 199,000 บาทคุณไปซื้อรถสภาพแสนกว่าบาทมาทำเองเกิน คันที่แมนครับ899พร้อมเลขทะเบียน9ตอง2 9ตอง2อะไรวะตอง92นะฮะ ขายแล้ว อันนี้รถพนักงานอันนี้899ไม่รวมเลขทะเบียน300นี่แจ๊ส แสนเท่าไหร่ไลฟ์เท่าไหร่นะ199,000 199,000ครับ รถมือเดียวใครอยากได้ก็มานะฮะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บูธพาซิโอกันต่อแล้วกันวันนี้เรามีบูธอยู่เดี๋ยวเราไปไลฟ์ที่พาซิโอกันต่อครับก็ขอบคุณทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับไปแล้วฮะ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับภาพชัดเสียงชัดไหมลองคอมเมนต์มาหน่อยนะเราจะพามาดูรถกันที่ห้างพาซิโอกาญจนาภิเษกเส้นนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้แบบใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะบอกไว้ก่อนอันนี้ก็คือที่300 การาจกับพาซิโอกาญจนานะครับผมโตโยต้าอัลพาร์ด วันนี้เรามาหลายคันมากพาซิโอ โตโยต้าอัลพาร์ดคันนี้เป็นน้ำมันล้วน ชุดแต่งโมเดลต้ารอบคัน ออปชั่นเต็มนะครับราคาเร็วที่ 4,299,000 บาท อ่ะ ใครอยากดูตัวจริงนะเอาผาด เรามีทั้งเอาผาดเรลไฟเอาผาดน้ำมันล้วนเอาผาดไฮบริดนะครับแล้วก็มีสเตวากอนและโตโยต้าคลาวเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละคันเลย นี่ รถโชว์จริงปะเนี่ยอ่ะดูรถแต่งรอบคันไปก่อนเดี๋ยวพาไปดูข้างใน ปาซิโอนะจะอยู่แค่ถึงวันนี้และพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่30 สิ้นเดือนเท่านั้นใครอยากชมตัวจริงใครอยากลองนั่งเข้ามาชม
อย่าหันหลังบ่อย มันเสียงมันกระตุก
อ๋อโอเค อ่ะ มาดูภายใน คันนี้ ครบออปชั่น 4,299,000 บาท เราจัดของแถมให้คุ้มแน่นอนครับสำหรับ300 กะลาด สำหรับที่นี่ราคา โหราคาเด็ดอะ ราคาดีอะเนี่ยมีออปชั่นบันไดด้วย ดู ไง ใครอยากลอง feel นั่งนะลองแบบเอ้ยบันไดนะน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนนะลองมายืนลองมาเทียบลองมาเปรียบเทียบกันดูว่า ชอบแบบไหนชอบรุ่นไหนนะครับอ่ะมาคันต่อไป Toyota Vellfire อันนี้ อันนี้เป็น Toyota Vellfire อันนี้เป็นไฮบริดนะครับอ่ะ เนี่ยใครอยากเปรียบเทียบระหว่างสองคันเอาผ่านกับ Vellfire เอ้ยทำไมไฟติดวะ เขาปลดล็อกเหรอ อ๋อปลดล็อกอยู่เหรออ่ะมาดูไฟหน้ามันจะต่างกันพวกนุ่นกิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะต่างกันแบบลองเปรียบเทียบแบบ จุดต่อจุดเลยจะได้แบบว่าอยากรู้ว่าเพื่อใครอยากรู้ว่า Toyota Alphard Vellfire ต่างกันยังไงอ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับนี่ภายในคันนี้เป็นเบาะส้มด้วยสวยมาก สีสวยจริง Toyota Vellfire Hybrid คันนี้ราคา 4,499,000 บาทครับ เราให้ออปชั่นเต็มๆของแถมครบๆดูแลบริการหลังการขาย300 Smart Care สไลด์ฟรีถึงหน้าบ้าน ราคานี้จบให้คุณแน่นอนนะครับภายในสีนี้สวยนะสีจริงอะลองมาดูได้ คันต่อไป นี่เลยดีกว่าสุดหล่อ สุดหล่อสุดหล่อชอบมาก นี่ Toyota Crown Hybrid นะครับเป็น Crown Sport SUV นะคันนี้จะเป็นสีดำชุดแต่ง Modernista รอบคันจากโรงงานล้อ22 นิ้วดูดุโอ้สวยมากจริงๆล้อหล่อจัด ยัดมาเต็มซุ้มมากๆจริงๆเลยคันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยสวย สวยจากโรงงาน คันนี้ราคาเด็ดด้วย 3,499,000 บาทแถมครบครับผมประกันภัยชั้นหนึ่งค่าจดทะเบียนฟิล์มพรม warranty จัดให้หมดสไลด์ออน สไลด์ฟรีถึงหน้าบ้านท่านนะครับแล้วก็มีเช็คระยะฟรี 50,000 โลด้วย warranty ให้เครื่องเกียร์ กับ เครื่องเกียร์3 ปี 50,000 โลกับ warranty แบตเตอรี่ไฮบริด5 ปี 80,000 โล คันนี้เป็นเครื่องไฮบริดนะครับ 2,500 ซีซีมาดูภายในกันเนี่ยภายในคือภายในมันจะไม่ใช่ สีแบบ Vellfire นะ มันจะออกคล้ายๆ Vellfire แต่มันจะอ่อนกว่า Vellfire มันจะส้มจ๋าไปนิดนึงแต่เนี้ยมันจะแบบอ่อนๆสวยเรียบหรูเนี่ยดูดิออปชั่น เหมือนยกเอาผ่านมาเลยอ่ะมีเซ็นเซอร์จับสายตาดูพวงมาลัย เซ็นเซอร์จับสายตาพวงมาลัย multifunction head up display มาครบจอดิจิตอล 100% นะครับต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้หัวเกียร์ไฟฟ้านี่เป็นไง wireless charge มีและที่สำคัญคันนี้เป็น wireless charge แบบตั้งด้วย สะดวกสบายมากๆแล้วไม่ได้แบบซ่อนไว้ในซอกหลืบเหมือน Alphard Vellfire นะอันนี้ตั้งให้เห็นเลยว่ามีการแจ้งเตือนอะไรมาไหมอะไรเงี้ยผมว่าอเนกประสงค์มากเลยดูข้างหลัง นี่ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดู ว่ามองแล้วมันเป็นทรงคูปมันเป็นทรงคูปมันนั่งได้ไหมนี่ครับดู นี่เป็นไง สบาย สบายเลยเพราะเบาะมันนิ่มมากเบาะนิ่มจริงๆเบาะนั่งเรารู้สึกสบายจัดแล้วข้างบนเป็นหลังคาแก้ว โอ้โหมันโล่งอ่ะมันสวยอ่ะ ข้างบนมีไฟนะ แล้วราคา บอกเลยราคานี้คุ้มจัด 3,499,000 บาทเนี่ย ใช่ คุ้ม คุ้มแน่นอนแล้วได้ตัวสีดำสีดำสวยมากดุ คือใครเห็นต้องมองอ่ะคันนี้บนถนนนะมันไม่ได้เห็นแบบกันง่ายๆนะครับกับสำหรับ Toyota Crown นะ สบายนะสบาย แอร์หลังมีใส่ชาร์จข้างหลังมีเป็น Type C เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะและข้างหลังฝาท้าย เป็นไฟฟ้า นี่ ข้างหลังเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะกระเป๋าได้2 ใบ 3 ใบผมว่าได้ถอดนี่ออกได้อีกอะแล้วก็นี่ นะครับ นะ นี่ แบตเตอรี่อยู่ข้างหลัง เครื่องปั๊มลม พอเป็นรถใหม่นะมันจะไม่มียางอะไหล่มาให้มันจะเป็นเครื่องปั๊มลมมาแล้วก็ปลั๊ก AC 100 โวลต์นะครับผมอ่ะ อันนี้เครื่องยนต์อย่างที่บอกไป 2,500 cc ไฮบริดนะครับขับสบายๆประหยัดแน่นอนคันนี้นี่ฝาท้ายไฟฟ้า จบครับราคานี้ท้ายสวยๆเห็นท้ายก็แปลกตาแล้วรถอะไรทำไมสวยจังมีแต่คนมองบอกเลยราคานี้ให้ไวเลยพี่น้อง อุ้ย <laughs> อยากย่ายด้วย อ่ะคันนี้เราแถมครบเหมือนกันนะแถมเหมือนเอาผ่านเลย warranty มีให้ประกันชั้นหนึ่งมีให้ค่าจดทะเบียนจัดให้นะครับผม 3,499,000 บาทนะจัดไป Toyota Crown Sport SUV Crown Sport นี่แล้วมาคันต่อไป Toyota Honda Honda Stepwagon สีนี้น้อยมากนะ สีนี้น้อยจัดบอกเลย เพราะมันไม่ใช่สีฟ้าเพราะว่า Stepwagon สีฟ้ามันเราเคยมีมาแล้วแต่อันนี้มันสีเทานะครับมันเฉดเทานะ บางคนจะเรียกเทาแลมโบเทามีหลายเฉดแต่สวยสีสวย สีเดียวกับ ซีวิก ใช่ไหมเฉดเดียวกันเลยนี่แล้วคันนี้เป็นตัวแอร์เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับแล้วราคา 1,899,000 บาทแล้วมันได้เนี่ยจอดิจิตอล นี่ไง จอดิจิตอลจากโรงงานพวงมาลัย multifunction เกียร์ไฟฟ้านี่เกียร์ไฟฟ้านี่ นี่เห็นไหมไม่มีหัวเกียร์นะเป็นปุ่มกดเอาอันนี้ไม่ต้องสงใจไม่ต้องสงใจไม่ต้องสงสัยอันนี้มันเป็น พอจอญี่ปุ่นมามันก็ใช้ไทยไม่ได้เราใส่จอไทยให้พร้อมกล้องถอยนะครับเราแถมให้ครบๆเลยประตูสไลด์ข้างไฟฟ้าไม่ต้องดึงก็ได้นะรู้เปล่า มันสัมผัสได้นี่ ข้อดีของเสียบากอน คนดูน้อยจัง เวลาเลิกงานเหรอ อ่ะข้อดีของเสียบากอนนี่เบาะคู่กลาง มันแยกกันใช่ไหม เลื่อน step แรกนี่เดินหน้าถอยหลังปกติ step ที่สองปุ๊บปุ๊บ นี่ สไลด์ข้างเข้าหากันได้ทำให้เบาะคู่กลางมันสามารถนั่ง3คนได้หรือใกล้ชิดกันได้นี่ครับแบบใครอยากนั่งกับลูกกับหลานกับย่ากับยายนะครับนี่สไลด์มาปึ้ง เฮ้ยขับอะไรวะ มึงทำอะไรวะ
กับลูกกับหลานกับย่ากับยาย
เราก็อยากนั่งใกล้ชิดกันไงรถครอบครัวนี่เห็นปะคือเบาะมันสไลด์เข้าหากันเนี่ยชิดกันได้ปุ๊บนี่ ไง นี่เห็นไหม ชิดกันได้ ตัวเล็กนั่งติดกันนั่งเล่นกับลูกอู้สบายแล้วนี่ <coughs> สำหรับแม่บ้านนั่งป้อนข้าวลูกก็ไปโรงเรียนนะครับไปวางปึ้งอะไรลูกนะข้าวนะ ราคานี้คุ้ม ชอบใจ โปรดักชั่นชอบใจ แล้วผมชอบมันมีแบบกิมมิกอ่ะมันดูมีอะไรอ่ะมีอะไรให้ใส่ใส่ปากกาใส่นู่นใส่นี่ไม่มีก็ไม่ใส่แต่มีต้องใส่ นะ 1,899,000 บาทคันนี้เรามี warranty เครื่องเกียร์ให้ด้วย3ปี 50,000 โลกับ warranty แบตเตอรี่ให้บิด5ปี 80,000 โลนะครับผม และสิ่งนี้บอกเลยโอ้คุ้ม น้อยคนนะที่จะนี่มันมีด้วยนี่ บนปิดประตูข้างๆนี่ ประตูสไลด์ข้างไฟฟ้านะครับ ความสูงก็ไม่สูงเท่าไหร่นะผมก็สบายๆนะ
ไหนลองปิดแบบสัมผัสดิ
ขึ้นลงได้ปกติ บางคนบอกว่ากลัวดึงแล้วสลิงมันจะขาดจังเลยนี่ หยอกหยอกหยอก ดูดิดู เอ๊ะเป็นไงไม่ได้กดแต่ใช้น้ำหนักเหมือน 3D ทัชอ่ะ เอ๊ะคุณนั่งชอบใจเลยผมอ่ะ นี่ฝาท้ายยังไม่เป็นไฟฟ้าแต่เราจัดการแถมให้นะครับ นี่ แล้วเสียบากอนดีอย่างเบาะมันพับลงข้างล่าง ปึ้มเห็นไหม มันพับลงข้างล่างมันพับลงหลุมอ่ะนี่ เห็นไหม มันจะเรียบไปเลย เวลาใช้งานก็พับนี้กลับมาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ง่าย ง่ายมากเอา
อย่างกับ Transformer
อ่ะ นี่ เอาขึ้นฝั่งเดียวก็ได้ แล้วถ้าขึ้นสองฝั่งถามว่าน้องแล้วมันมีที่วางของอีกไหมถ้าขึ้นสองฝั่งอ่ะ มีครับ นี่ครับ ลึกด้วย วางได้สุดเลยเนี่ยปุ่มลงไป เก็บของเก็บกระเป๋าเก็บอะไรได้หลายอย่างฝาท้ายไฟฟ้าเราแถมให้ แอบโฆษณานิดนึงอ่ะ Honda Step Wagon 2 เอ้ย2 1,899,000 บาทนะสีนี้โหคุ้ม สีนี้คุ้มจริง และสีสวยด้วยนะครับและที่สำคัญนี่1,899,000ได้ล้อแม็กมาแล้ว ได้ล้อแม็กนะ แต่จริงๆก็แบบคือมันแล้วแต่คนชอบอะโนอา Voxy Step Wagon แล้วแต่คนมองนะครับส่วนตัวใครชอบแบรนด์ไหนนะชอบการออกแบบแบบไหน อยากสัมผัสตัวจริงอยากเปรียบเทียบอยากดูยังไงอยากลองนั่ง มาได้ที่ บูธห้างพาชิโอกาญจนาภิเษกนะครับผมวันนี้29และพรุ่งนี้30อยู่อีก1วันนะครับ ใกล้ๆแบบว่า แบบแถวนี้ใกล้ไปถามว่ารถติด มาที่นี่เรามีให้ครบเอาผาดเวลไฟโตโยต้าคาว สเต็ปวากอนนะเอาผาดเริ่มต้น มีโปรเริ่มต้นตัวไฮบริดลืมบอกโปรเริ่มต้นเอาผาดไฮบริด 3,899,000 บาทนะครับเรามีออปชั่นให้พอใช้นะออปชั่นพอสมควรต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชั่น จัดให้ 3899 ราคานี้เด็ดแน่นอนมาเลย warranty มีให้ครบเหมือนกันของแถมยังครบเหมือนตัวเต็มนะครับลองมาดูลองมาคุยราคาเซลล์ที่นี่รอต้อนรับนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันฝากไว้ด้วยสำหรับห้างพาซิโอ อีก2วันเท่านั้นนะวันนี้นะวันนี้เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันนึงนะครับผมฝากไว้ด้วยขอบคุณครับ